สวัสดีครับ วันนี้ Kaasuay ได้มาถ่ายคลิปทุ่งนาที่อำเภอพร้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับ บรรยากาศ ณ เวลานี้ก็คือว่าทุ่งนาเขียวขจีนะครับผม เพราะว่าเป็นฤดูทำนานะครับผม บางแปลงก็จะดำด้วยมือนะครับผม บางแปลงก็คือหว่านเอานะครับ เห็นไหมครับ อ้าว เจอวัดด้วยนะครับผม วัดสวยงามมากเลย อยู่กลางทุ่งนานะครับผม ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เดี๋ยว Kaasuay จะบอกอีกทีหนึ่งนะครับว่าชื่ออะไร เดี๋ยวตอนนี้ถ่ายอยู่อีกด้านหนึ่งของวัด ยังไม่เห็นชื่อวัดเลยนะครับผม เดี๋ยวจะไปถ่ายด้านหน้าป้ายทางเข้าวัดว่าชื่อวัดอะไรนะครับ ที่อำเภอพร้าวนะครับ Kaasuay ก็ได้มาเจอทางเข้าวัดแล้วนะครับผม ก็อยู่ตรงนี้นะครับ วัดอยู่กลางทุ่งนานะครับผม เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนาดำนะครับผม หน้าปากทางเข้าวัดเป็นนาดำ บางแปลงก็จะเป็นนาหว่านนะครับผม และแล้วก็เดี๋ยว Kaasuay จะได้เฉลยนะครับว่าวัดที่เห็นอยู่นั้นคือวัดอะไรนะครับผม นี่ครับผม ป้ายทางเข้าวัดอยู่ตรงนี้นะครับผม วัดบ้านโป่ง ตำบลบ้านโป่ง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เห็นไหมครับ นี่แหละครับผม วัดที่อยู่กลางทุ่งนาที่ Kaasuay ได้ถ่ายทำในคลิปนี้นะครับผม คือวัดบ้านโป่ง ตำบลบ้านโป่ง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ อย่าลืมมาเที่ยวชมกันนะครับผม ที่อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ วิวสวยงามมากนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้กับช่อง Kaasuay Awakaas Official ด้วยนะครับผม